เอาแล้วครูก้อยไปเรียนการปลูกผักออร์แกนิกมาจากไหนครับเนี่ย
อ่า อ่าค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะ
เฮ้ยเรียนด้วยตัวเองเหรอ
เฮ้ย
แล้วก็มาฝึกทำค่ะสามเดือนได้ค่ะ
ปีหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าเราได้เท่าไหร่
หกล้านได้ไหมคะ
โอ้
โหขอโทษนิดนึงค่ะอายุเท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ดปีครับ
มากเลยค่ะ
ทำธุรกิจผลไม้แปรรูปนี่มานานแค่ไหนแล้วครับ
เข้าปีที่เก้าครับ
ตั้งแต่ยี่สิบกว่าๆเลยเหรอ
ยี่สิบกว่า
ครับ
ส่งขายไปทั่วประเทศเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยสักกี่ขวด
เจ็ดแสนขวดครับ
เจ็ดแสนขวดต่อปีสร้างรายได้ให้ปีละเท่าไหร่ครับ
สามสิบล้านบาทครับ
สามสิบล้านบาท
มีแฟนนะคะ
นั่นไง
ล้อเล่นล้อเล่น
เราอยู่ในแคมเปญพิเศษของอายุน้อยร้อยล้านนะครับกับ The Great สุดยอดนักคิดนะครับผมแน่นอนนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้เดินทางคนเดียวนะครับมากับน้องสาวแสนสวยคนนี้นะครับน้องก้อยอรัชพรครับผม
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดีแฟนๆค่ะ
สวัสดีค่ะน้องก้อยครับวันนี้นะครับเราสองคนเดินทางมาที่จังหวัดจันทบุรีนะครับและตรงนี้เลยก็คือจุดแลนด์มาร์คของอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับเขื่อนพรวงสวยงามมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพาน้องก้อยเนี่ยไปพบกับคนที่เขาแบบว่าปลูกผักออร์แกนิค
บรรยากาศดี อ๋อคือเป็นแบบสาย healthy โดยเฉพาะ
สาย healthy โดยเฉพาะเลย
อ๋อก็จะเหมาะกับผู้หญิงอย่างหนู
ถูกต้องที่สำคัญเป็นฟาร์มออร์แกนิคที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอเขาคิชฌกูฏหรือจังหวัดจันทบุรีก็ว่าได้
ทำไมคะ โอเคก็คือบิ๊กบึ้ม
ครูก้อยนะครับเป็นเจ้าของคิชฌกูฏออร์แกนิคฟาร์มแห่งนี้ถูกต้องไหมครับผม
กลางค่ะ อ่า
ใช่ค่ะเราทำเรื่องของเกษตรอยู่แล้วค่ะทำทุเรียนอยู่
ครับ
ค่ะ
แล้ว แต่ทีนี้เราอยากให้คุณพ่อทำงานน้อยๆลง
อืม อืม
ก็เลยหาพืชที่แบบเหมือนว่า
ระยะสั้นปลูกระยะสั้นได้เงินเร็วถูกไหม
ระยะสั้น ใช่แล้วก็ทำงานน้อย
เอาแล้วครูก้อยไปเรียนการปลูกผักออร์แกนิคมาจากไหนครับเนี่ย
อ่า อ่าค่ะ
ๆ ค้นหาในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะ
เฮ้ยเรียนด้วยตัวเองเหรอ
เฮ้ย
แล้วก็มาฝึกทำค่ะ ทั้งของในและต่างประเทศค่ะ ฝึกอยู่ประมาณสามเดือนได้ค่ะ
ฝึกเองด้วยตัวเองทุกอย่างแบบ
ลองผิดลองถูกตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเรามีการแผนการปลูกอะค่ะเราสามารถเก็บได้ทุกวันเลย
อืม
แล้วนี่นี่นี่กว้างใหญ่ขนาดไหนอะคะ
นี่
ก็ประมาณสักห้าไร่ได้ค่ะ
สามารถสร้างผลผลิตผักได้สักกี่กิโลต่อเดือน
เป็น มากกว่าแปดตันค่ะ
เดือนหนึ่งไงนะ
ใช่ค่ะ
โห
โอ้โหเราไปขายที่ไหนบ้าง
ขายห้างโมเดิร์นเทรดอย่างเดียวค่ะ อย่างเช่นห้างแมคโคร ห้างเซ็นทรัลค่ะ
อ๋อโมเดิร์น
แล้ว
อืม
เทรด
ตอนนี้กำลังจะเข้าเดอะมอลล์กับพารากอนนะคะ
โอ้โห
อ๋อที่ดูพวกเรากินกินกัน
ใช่เนี่ยแหละปีหนึ่งเนี่ยมันสามารถทำเงินเข้ากระเป๋าเราได้เท่าไหร่
จากที่นี่
ประมาณสักหกล้านได้ไหมคะ
ประมาณสักหกล้านเองนะคะ
โทษนะคะ จริง
แล้วตอนนี้เขาพัฒนารูปแบบไปมากมายกลายเป็นนี่เลยอันนี้พรีเมียมไอศครีมนะครับผมทำจาก
อ๋อ อร่อยเลยค่ะ
vegetable คือผักแล้วก็ผลไม้นะครับขายที่ไหนครับครู
อ่า
ปตท
ก้อยครับ
ค่ะ
ปตท
อ๋อ
ทุกสาขาเปล่า
ไม่ค่ะ
เฉพาะในจันทบุรี
แต่ ค่ะผักอบกรอบค่ะ
อ๋อมีผักอบกรอบผักอบก็คือเป็นแบบนี้
นี่ ลองดู อันนี้ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานไหนบ้างไหมครับในการพัฒนาสูตรขึ้นมา
กรมส่งเสริมค่ะ อุตสาหกรรม
อ๋
กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาช่วยคิดสูตรให้
ใช่ค่ะ
อนี่
คิดสูตรแล้วก็พัฒนา packaging ตอนนี้ไปที่กูเม่มาร์เก็ตอ่ะ
กูเม่มาร์เก็ต
กูแม่
ค่ะ
ผักอบกรอบนี่ก็คือ
ทำ
ค่ะ
แบบ
เฮ้ยกรอบเว้ย
เฮ้ยกรอบจริง
กรอบจริงกรอบจริงรสชาติคล้ายๆอะไร
สาหร่าย
คล้ายๆสาหร่าย
หนูรู้สึกเหมือนสาหร่ายจะเป็นสาหร่ายที่ผักขึ้น
อันนี้ก็เป็นมะม่วงอบแห้งค่ะ ก็ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมก็เข้ามาพัฒนาสูตรให้เหมือนกันค่ะเอามะม่วงที่อยู่ในท้องถิ่นของเรา
อือหือ อือหือ
ผ่านกระบวนการ ตอนนี้ส่งจีนแล้วค่ะ
อ๋อ
ดีใจที่ทำได้วันนี้ แต่ก็ต้องขอบคุณหน่วยงานต่างๆค่ะ
อืม
ทำให้มีทุกวันนี้ได้ค่ะ
ครับผม
เรารู้สึกว่าไม่ได้กินอะไรที่มัน healthy มานานแล้วหมายถึงอยู่ในเมืองมันก็จะอะไรที่มันรวดเร็วตลอดเวลาอะไรเงี้ยหนึ่งสร้างอาชีพได้แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีด้วยนั่นแหละค่ะขอบคุณมาก
อืม ครับ ถูกต้อง เรามาถึงต้นตอเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณทันครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับคุณทันนะครับเจ้าของแบรนด์ต้นตำรับของเราในวันนี้นะครับผม
<laughs>
อ๋อขอโทษนิดนึงค่ะอายุเท่าไหร่คะ
สามสิบเอ็ดปีครับ
สามสิบเอ็ดปีเท่านั้นเอี
สิบเอ็ดป
ใช่
โอ้
งยัง
ครับ
ยยังเด็กยังหนุ่มมากๆมากๆเลยค่ะ
หนุ่มอยู่เลยเนาะ ทำธุรกิจผลไม้แปรรูปนี่มานานแค่ไหนแล้วครับ
ก็ปีนี้เข้าปีที่เก้าครับ
ตั้งแต่ยี่สิบกว่าๆเลยเหรอ
ยี่สิบกว่า
ครับใช่ครับ ตัวผลิตภัณฑ์ผลไม้แปรรูปแบรนด์ต้นตำรับนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คุณพ่อผมเนี่ยทำสวนผลไม้ ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีวิกฤตการณ์ราคาผลไม้ตกต่ำ
อืม
คุณพ่อผมเนี่ยนำผลไม้นะครับมาวางขายที่ข้างถนน
อืม
เพื่อขายให้กับนักท่องเที่ยวครับ
อืม
ที่สำคัญจะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วต่อมาก็เริ่มสร้างเป็นร้านค้าครับ
อืม
ร้านค้าในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นโรงงานครับ
โอ
แปรรูปผ้ลไม้ในแบรนด์ต้นตำรับครับ ก็จะมีน้ำสำรองครับ น้ำมังคุดครับ
ลอง
แล้วก็สลัดลอยแก้ว รวมทั้งน้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ส่งขายไปทั่วประเทศเนี่ยปีปีหนึ่งเนี่ยสักกี่ขวด
เจ็ดแสนขวดครับ
เจ็ดแสนขวดต่อปีสร้างรายได้ให้ปีละเท่าไหร่ครับ
ปีละ สามสิบ ล้านบาทครับ
ส่งไปที่ไหนบ้างยังไงบ้างคะ
ก็จะมีร้านขายของฝากทั่วประเทศครับ แล้วก็
อืม
ทั่วประเทศเลย
จะวางขายในด้านของออนไลน์และออฟไลน์ครับ
อืมมีส่งไปต่างประเทศด้วยไหม
อ๋อ
มีด้วยครับ มีกัมพูชาแล้วก็จีนครับ
โอ้
กินเลย
อันนี้คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของต้นตำรับถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ก้อยกินนี้แล้วกัน
อะไรคะ
น้ำมังคุดราชินีแห่งผลไม้อื
เขาบอก Queen of Fruit
ม อันนี้คือน้ำมังคุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่แล้วครับ เรารับมาจากชาวสวนโดยตรงนะครับแล้วก็
ครับ
จะผ่านการบีบโดยที่ไม่ผ่านความร้อนเลยนะครับ การบรรจุเนี่ยจะผ่านการฆ่าเชื้อ รับรองว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อนี่อันนี้ก็ของขึ้นชื่อนะคือน้ำสำรอง
ใช่ครับ ตัวนี้ขายดีที่สุดเลยครับ
นะ อันนี้น้องก้อยต้องชอบแน่นอน
สละลอยแก้วหนูชอบมากมากมากค่ะ
สละลอยแก้ว ช่วงที่ผลไม้ราคาตกต่ำมันก็ต้องแปรรูปแบบนี้
ใช่แล้วครับ เพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวสวนครับ
แล้วก็สามารถเก็บได้นานด้วยเนอะ
ใช่แล้วครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ได้เข้ามาช่วยในเรื่องพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวน้ำมังคุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อนี่
ใช่ครับ เราพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์ครับ
อื
แพ็กเกจแพ็ก
ครับ
ม
เกจ
รวมถึงการวางแผนทางการตลาด digital marketing ซึ่งใช้ในการสร้างแบรนด์เรื่องของออฟไลน์และออนไลน์ครับ
อืม
โอ้โหก็ช่วยครบทุกทางเหมือนกันนะ
ใช่ โดยหลักแล้วเนี่ยครับ ภายใต้ต้นตำรับไม่มองถึงธุรกิจเพียงอย่างเดียว เราจะมองต้นทางนะครับ
ครับ
ก็คือชาวสวน ต้องการที่จะสร้างรายได้เขา สร้างอาชีพให้เขา
อืม
ต่อมาก็จะเป็นโรงงาน เราจะรับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ครับ มาเป็นพนักงานเพื่อให้เขามีอาชีพ และสุดท้ายเราก็ต้องการให้สินค้าที่มีคุณภาพ
อืม
แล้วก็เป็นของดีของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยส่งตรงไปถึงผู้บริโภคปลายทางครับ
อืม
เอาจริงๆวัยเราไม่ห่างกันมากค่ะพี่เขาสามเอ็ดหนูยี่สิบหกหนูก็จะไม่มีหัวธุรกิจอะไรแบบนี้เลยแล้วก็ชอบที่เขากล้าริเริ่มเป็นแรงบันดาลใจเพื่อวันหนึ่งหนูจะอยากทำอะไรที่มันเป็นแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาสร้างธุรกิจขึ้นมาเงี้ย
ครับ อืม อ่า
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ